นะฮะ ไปจิบน้ำก่อนนะครับ ค่อยมาสู้กันใหม่
โดโด ยับเลย
ถ้าต่อยสามยกดูไม่ขาดครับ ก็ต้องต่อยสี่ต่อยห้ายกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นผู้ชนะ
มวยอะไรวะ เพิ่งเคยเจอ
คู่นี้นะครับ เดิมพันไปกลับ 4,000 บาทครับ
โดโด เฮ้ย โดโด 100
พี่เลี้ยงทั้งสองฝ่ายกระตุ้นให้นักมวยลืมตาครับ สงสัยเมื่อคืนมันไม่ได้นอนครับ จะหลับตา
กำลังฟิตเนาะ อันนี้เลิกฟิตแล้วอะ ยกแรกกำลังใส่กันอย่างมวยเลยอะ
พี่ ถ้าพี่เห็นไอ้ช็อตเด็ดอะ ตอนที่มุมแดงหันหลัง มุมน้ำเงิน
กระตุ้น กระตุ้น กระตุ้น
เรามาชมยกสุดท้ายนะครับ
ชอบเจอ
คู่นี้ครับเป็นคู่พิเศษนะครับ
ก็ถ้าไม่ชกกันก็หาคู่ชกไม่ได้ครับ จะต้องขยับไปชกกับไมค์ ไทสันครับ ครับ นักมวยครับก็คิดหาช่อง เจ้าสองเคาะ พับนอกไปครับ เจ้าโดมาเตะอีก เตะอีก โดนจริงๆ ครับ ครับ โดโด้ก็ขยับเข้าหาครับ เกร็งหมัดไว้แน่น เจ้าสอง หลอกจะออกครับ โดโด้ก็ยังขยับ ขยับหาช่อง คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ ขึ้นบนเวทีครับ
ไม่เอาแล้ว
หมดยกครับ หมดยกสุดท้ายนะครับ รอผลคะแนนกันนะครับ
เอาละครับ ผู้มอบรางวัลมวยคู่นี้เป็นท่าน สท.ประเสริฐ หงส์วิเศษครับ ท่านจะมามอบรางวัลให้มวยคู่นี้ครับ เอาละครับ จะออกยังไงครับ ออกตรงกลางครับ ทั้งคู่เสมอกันครับ
เป็นคู่พิเศษนะครับ เป็นคู่พิเศษนะ ชูเสมอครับ
ออกกลางครับ
ครับ ออกกลางนะ กินกันไม่ลงครับ ไปเชียงใหม่นะครับ
เป็นท่าน
เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ เดี๋ยว